สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ ต่อตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เส้นเด็กไทยในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมาแกว่งตัวอยู่ทั้งแดนบวก และก็แดนลบนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันในช่วงภาคบ่ายค่ะว่าเซ็ตนั้นจะทะยานขึ้นมาปิดในแดนบวกได้หรือไม่นะคะ นาทีแรกที่เปิดทำการซื้อขายเซ็ตเปิดในแดนสีเขียวค่ะ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกก่อนที่จะสวิงตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนั้น ย่อตัวลงไปปิดในช่วงแดนลบค่ะดัชนีจุดที่บวกขึ้นไปสูงสุดคือบวก 4.75 จุดนะคะ จุดที่ติดลบลงไปหนักสุดคือลบ 3 จุดค่ะ และเซตในช่วงครึ่งเช้า ปิดติดลบไม่ถึง 1 จุดค่ะ ที่ระดับ 1,580.29 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้านี้ 20,000 ล้านบาทค่ะห้าอันดับหลักทรัพย์ตัวใหญ่ๆเริ่มมาค่ะ KBank มาเป็นอันดับ 1 ราคาขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆยืนที่ 243 บาท ปตท.ตัวแม่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงที่387 บาท TUF ขึ้นมาติดอันดับที่ 3 เลยค่ะ วันนี้ขึ้นมาเกือบ 3% ยืน 87 บาท 25 สตางค์นะคะ KTB ขึ้นมาเล็กน้อยยืน 23 บาท 50 สตางค์และ CGD ค่ะ ย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆยืน 3 บาท 20 สตางค์นะคะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝั่งต่างประเทศค่ะ จะไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ดัชนีในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นปิดในแดนสีเขียวหมดเลยนะคะ ล่าสุดค่ะฟิวเจอร์ย่อตัวลงไป 12 จุดนะคะสำหรับดาวโจนส์ NASDAQ ลบเล็กน้อย S&P ลงไป 2 จุดค่ะฝากฝั่งยุโรปฟุตซี่ลอนดอนลงบวกขึ้นมาได้ 34 CAC ฝรั่งเศสนะคะขึ้นมา 37 ดัชเยอรมนีฟิวเจอร์ขึ้นมา 149 ค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะ โตเกียวลงไปแล้วนะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้ 55 จุด สิงคโปร์บวก 19 ฮั่งเส็งฮ่องกงลง 91 เวสไต้หวันบวก 104 จุด อินโดนีเซียบวก 21 จุด มาเลเซียบวก 5 และโซลย่อตัวลงไปเล็กน้อยค่ะ ตลาดหุ้นของบ้านเรานะคะก็ยังคงทดสอบที่ระดับ 1,580 จุดอยู่นะคะ รอบนี้จะไปต่อเลยไหมหรือว่าจะพักฐานก่อนดีนะคะ กลุ่มต่างชาติกลุ่มกองทุนจะซื้อต่อเนื่องไหมและตอนนี้เองนะคะดัชนีหุ้นไทยเหลือเวลาทำการซื้อขายอีกเพียงแค่เดือนกว่าเท่านั้นค่ะ แนวโน้มจะขึ้นหรือจะลงนะคะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้ท่านเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ เรานั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ คุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดูภาพดัชนีหุ้นนะคะแกว่งไปแกว่งมาเหลือเกิน บางวันจะบวกก็บวกแรง บางวันจะลงก็ลงแรง บางวันถ้าไม่ไปก็ไซด์เวย์เลย
ครับ ก็
นะ
จริงๆในแง่ของน้ำหนักนะครับเรายังให้น้ำหนักของ
ค่ะ
SET Index นะครับไปลักษณะเป็นลักษณะของการ sideway down อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับตัวของ SET Index เองนะครับกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญอยู่นะครับที่ระดับ 1,585 จุดนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของ SET Index ในรอบนี้นะครับถ้าเราดูในแง่ของการเคลื่อนไหวของ SET Index ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับจะพบว่าจุดสูงสุดนะครับของ SET Index ในตอนนี้นะครับที่เคยทำไว้นะครับ 1,602 จุดนะครับกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในรอบที่แล้วนะครับที่ 1,591 จุดเนี่ย รอบนี้นะครับค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวนะครับที่ระดับ
ค่ะ
1,585 ถึง 1,590 นะครับตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับ ถ้าทะลุผ่าน 1,591 ขึ้นไปทำ new high ได้นะครับในช่วงสั้น มีโอกาสนะครับที่ SET Index จะขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 1,620 จุดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้ที่เราดูนะครับจะเป็นลักษณะของการ sideway down อยู่นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยมีการทดสอบ 1,585 นะครับแล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาในช่วงสั้นนะครับที่ในแง่ของความเสี่ยงนะครับเรายังดูแนวรับที่ 1,550 นะครับที่ SET Index เนี่ยยังมีโอกาสย่อลงไปทดสอบนะครับถ้า
ค่ะ
ในรอบนี้นะครับการขึ้นไปทดสอบ 1585 แล้วไม่ผ่านนะครับการหลุดนะครับ ระยะสั้นนะครับระยะสั้นให้จับตาแนวรับที่ 1,575 จุดนะครับ
ค่ะ
ถ้า SET Index เนี่ยมีการปรับฐานลงมานะครับในช่วงสั้นแล้วก็ยืน 1,575 ไม่ได้เราคิดว่าในแง่ของความเสี่ยงนะครับ SET Index มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ 1,550 หรือว่า 1,540 ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะประมาณสัก 1 สัปดาห์ข้างหน้านะครับผม
ค่ะ อย่างนี้แล้วนะคะ ดูประเมินแล้วดูแนวโน้มก็ยังคงจะต้องรอให้ผ่านแนวต้านก่อน
ใช่ครับสำหรับตัวของตลาดในตอนนี้นะครับยังเป็นอยู่ระหว่างการสร้างฐานอยู่นะครับระหว่างการทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับที่
ค่ะ
1,600 แล้วก็ 1,590 แต่ว่ายังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้กับการทดสอบ 1,590 ในรอบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านจริงนะครับในแง่ของภาพใหญ่นะครับ SET Index ยังถูกกดดันนะครับจากแนวต้านที่ประมาณ 1,600 จุดนะครับซึ่งเป็นแนวต้านของกรอบแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวเนี่ยยังมีอิทธิพลนะครับที่ทำให้ SET Index เนี่ยในช่วงของการขยับตัวขึ้นในรอบนี้หรือว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยการขึ้นจะอยู่ในกรอบที่จำกัดมากครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้เองนะคะ ก็ควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะ
ในแง่ของกลยุทธ์นะครับเรายังเน้นไปที่การเก็งกำไรในหุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่ที่มีเงินปันผลนะครับในแง่ของความเสี่ยงเราคิดว่ารอให้ย่อก่อนนะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อครับดีกว่าการไล่ซื้อหรือว่าเก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็กครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะดูแล้วต้องดูตามบริเวณแนวรับแนวต้านของเส้นเด็กนั่นเองนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดสายดูหุ้นเป็นรายตัวกันนะคะ แล้วก็ล่าสุดเองจะมีมาตรการออกมาจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ด้วย จะกระทบกับเซนติเมนต์ในช่วงภาคบ่ายอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามได้ใน Stop Loss ช่วงที่ 2 ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ ที่มองกรอบของดัชนีที่อาจจะต้องลุ้นกันอยู่นะคะว่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่าจะลงช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ช่วงนี้ยังมีโอกาสในการลงทุนไหมคะ
ในแง่ของการลงทุนนะครับหรือว่าการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวเนี่ยผมยังคิดว่าตอนนี้นะครับยังสามารถทำได้อยู่นะครับถ้าในแง่ของหุ้นที่มีพื้นฐานดีหน่อยนะครับหรือว่าเป็นหุ้นที่อาจจะมีการคาดการณ์ว่าอาจจะดีขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับหุ้นที่เราสนใจในวันนี้นะครับจะเป็น
ค่ะ
ตัวที่ไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าในแง่ของการเก็งกำไรในช่วงนี้นะครับหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะยังมีความเสี่ยงในการถูกขายทำกำไรอยู่นะครับตัวแรกนะครับที่ผมสนใจจะเป็นตัวของบางจากนะครับ แนวโน้มของราคาหุ้นบางจากนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับหรือไฮเดิมที่บริเวณในช่วงสั้นนะครับที่ 37.50 นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าข้อดีของตัวบางจากในวันนี้เนี่ย เป็นการย่อตัวแต่ว่า volume เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นทิศทางหรือว่าแนวโน้มขาขึ้นของตัวบางจากเนี่ยน่าจะยังแข็งแรงอยู่นะครับลุ้นการทดสอบแนวต้านนะครับที่บริเวณ 39 ถึง 40 บาทได้นะครับสำหรับตัวของบางจากนะครับก็ให้แนวรับไว้ที่ 36.5 นะครับที่จะมีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
39 หรือว่า 40 ครับผม
ส่วน stop loss นะคะอยู่ที่ 30 35.5 นะคะ
3 จุด stop loss นะครับขอลึกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวของบางจากนะครับดูที่
ค่ะ
35.5 นะครับที่เส้นแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้นะครับผม
ค่ะ มาดูตัวอื่นมีอีกไหมคะ
อีกตัวหนึ่งนะครับที่เริ่มมีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
confirm การสร้างฐานนะครับแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาก็คือตัวของการบินไทยนะครับหรือว่าตัวการบินไทย ตัวการบินไทยนะครับราคาหุ้นนะครับมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงเช้านะครับแล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเป็นการสร้างฐานนะครับที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับในขณะที่ถ้าดูภาพใหญ่นะครับจะเห็นว่าตัวของการบินไทยเนี่ย มีการทำจุดต่ำสุดนะครับยกสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็การดีดตัวในวันนี้นะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับการขยับตัวขึ้นนะครับแนวต้านของตัวการบินไทยในช่วงสั้นนะครับให้ดูที่
ค่ะ
16 ถึง 16.50 นะครับที่จะมีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วก็จุด stop loss สำหรับตัวของการบินไทยนะครับอยู่ที่ 14.30 ครับผม
ค่ะ ก็อย่าลืมจุด stop loss กันด้วยนะคะ ช่วงนี้เริ่มเปิดสายค่ะหมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างคุณผู้ชมโทรเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้ มีข่าวแถลงมาตรการคุมหุ้นตัวเล็กออกมาเหมือนกันนะคะ
ครับ
คุณธีรศักดิ์ประเมินว่าจะกระทบกับตลาดยังไงบ้างคะ
สำหรับเรื่องของตัวมาตรการนะครับในแง่ของตอนนี้นะครับที่ใช้กันเนี่ยผมคิดว่าตัวของ Cash Balance นะครับที่ลักษณะของการให้ใช้เงินสดซื้อ
ค่ะ
100% นะครับตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นมาตรการที่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีมาตรการอะไรที่จะรุนแรงมากกว่านี้นะครับอาจจะ
ค่ะ
Cash Balance ให้ใช้ระยะเวลานานขึ้นผมว่าตรงนั้นนักลงทุนเนี่ยรับความเสี่ยงได้นะครับเพราะว่าเป็นการใช้เงินสด 100% เข้าซื้อไม่ได้เป็นการ
ค่ะ
กู้มานะครับหรือว่าใช้วงเงิน margin เนี่ยในการเก็งกำไรเพราะนั้น ถ้าไม่มีเรื่องของการ วางเงินหลักประกันเพิ่มขึ้นนะครับจากการใช้เงินสด 100% หรือว่าลดอำนาจในการเข้าซื้อด้วยการวางเงินสด
ค่ะ
100% แต่อาจจะซื้อได้ 50% อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ cash balance นะครับระยะเวลานานขึ้น
เพิ่มขึ้น เป็น 3 สัปดาห์
นะครับอันนั้นผมคิดว่าตลาดเนี่ยยังพอรับได้นะครับในแง่ของมาตรการที่ออกมาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอการแถลงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่เบื้องต้นก็มีการ เตรียมขยายนะคะตัว cash balance เป็น3สัปดาห์
ครับก็
นะคะเพื่อควบคุมหุ้นร้อน
ถ้าดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมาผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยถ้าไม่ล็อกวงเงินนะครับผมคิดว่ารับได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้หุ้นเก็งกำไรที่มีแรง
ค่ะ
take profit ออกมาก่อนหน้านี้อาจจะกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่าขอให้เลือกในหุ้นที่พื้นฐานดีสักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเก็งกำไรแบบดูเดือดนะครับก็เป็นความเสี่ยงนะครับอาจจะเป็นการ
ค่ะ
ขึ้นมาอีกสักรอบนึงแล้วก็เป็นการออกของก็ได้นะครับเพราะนั้นความเสี่ยงของการเก็งกำไรก็เล่นไปแล้วควรมีจุด stop loss ด้วยครับผม
ค่ะช่วงนี้เปิดสายแล้วนะคะมีสายคุณสวัสดิ์เข้ามารอเป็นสายแรกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณสวัสดิ์ครับอยากสอบถามตัวสวัสดิ์เนี่ยครับซื้อไว้ที่21.7ครับ
ค่ะ ค่ะ หุ้นศรีสวัสดิ์นะคะที่ต้น
ไม่ใช่สวัสดิ์ครับสวัสดิ์ครับ SAWDAD ครับสวัสดิ์
ค่ะตัวสวัสดิ์นะคะ ค่ะซื้อไว้ที่เท่าไหร่คะ21เท่าไหร่คะ
21.7 ครับ
21บาท 70สตางค์ไม่ห่างจากหน้ากระดานนะคะดูสัญญาณแพทเทิร์นของตัวศรีสวัสดิ์เป็นยังไงบ้างคะ
21.7
ครับสำหรับตัวของสวัสด์นะครับ เราก็เคยเชียร์ไปนะครับบริเวณ 21.8 21.7 ตรงนี้แหละครับผมน่าจะเป็นแฟนตัวจริงนะครับของผมเลยนะครับทีนี้ในแง่ของภาพนะครับของตัวสีสวัสด์นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังลุ้นทดสอบนะครับที่บริเวณ 22.5 ถึง 23 อยู่นะครับเพราะนั้นผมยังคิดว่าตอนนี้ตัวของสวัสด์นะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ 22.5 ได้นะครับแต่ว่าถึง 22.5 หรือว่า 22.8 ระยะสั้นผมขอขายทำกำไรก่อนนะครับเพราะว่าการดีดตัวขึ้นมาของสวัสด์ในรอบนี้เนี่ย volume ค่อนข้างน้อยไปนิดหนึ่งภาพระยะยาวให้น้ำหนักเป็น sideway ครับผม
ค่ะ มาต่อที่สายถัดมาเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุกันดาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากจะถามตัวแอดวานนะคะ
ค่ะ
มีต้นทุนอยู่232ค่ะ
ค่ะ
ควรจะขายไปก่อนไหมคะที่ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะต้นทุน Advance 232หน้ากระดาน Advance 237ค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับตัวของ Advance นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าแนวต้านที่ 240 นะครับเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากนะครับแล้วก็เวลาขึ้นไปทดสอบเนี่ยจะเห็นว่ามีแรงขายเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ผ่านสักทีแบบนั้นใช่ไหมคะ 240 บาทค่ะ
ใช่ครับ ครับเพราะนั้นในแง่ของ จังหวะนะครับผมคิดว่าตัวของ Advance ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบ 240 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับขายสักครึ่งหนึ่งนะครับจะได้ไม่อึดอัดนะครับแล้วก็ถ้ามีการขยับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับแนวต้านที่ไกลที่สุดสำหรับตัว
ค่ะ
Advance ในรอบนี้ผมคิดว่า 245 เท่านั้นนะครับไม่ได้ไกลมากเลยเพราะนั้นขอแบ่งขายนะครับถ้ามี rebound เกิดขึ้นสำหรับตัวของ Advance ที่ 240 นะครับแล้วเดี๋ยวลงมารับคืนที่ 232 ที่เคยซื้อไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของภาพการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างนะครับแนวรับ 230 แนวต้านอยู่ 240 สำหรับตัวของ Advance ครับ
ค่ะต่อที่สายคุณธนากรนะคะคุณธนากรสวัสดีค่ะ
ธนาพรนะครับสอบถาม
ค่ะ
CPO หน่อยครับ
ค่ะ CPO ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
43 ครับ
ค่ะได้ค่ะฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ CPO หน้ากระดาน
ครับ
42.75 บาทค่ะราคาที่ซื้อเข้าไปอยู่ที่ 43 บาทนะคะจะโฮต่อได้ไหมคะ
ครับสำหรับตัวของ CPO นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงสักประมาณ
ค่ะ
1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่า ตัวของ CPO นะครับมีการทดสอบนะครับแนวต้านสำคัญที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับที่ 44 บาทนะครับแต่ว่า ไม่ผ่านนะครับทีนี้ในแง่ของความเสี่ยงนะครับ CPO ในรอบนี้ผมอาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือมีโอกาสที่จะย่อลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ 42 บาทนะครับหรือว่าต่ำกว่านะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าลงมาที่ 42 นะครับแล้วไม่ได้ทำ new low ใหม่เกิดขึ้นนะครับในรอบถัดไปตัวของ ตัวของ CPO จะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับเหนือ 44 บาทได้เพราะนั้นตัวของ CPO ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังถูกกดดันอยู่นะครับแต่ว่าด้วยต้นทุนที่ไม่สูงมากนะครับผมยังคิดว่าการย่อลงมานะครับไม่น่ากังวลเท่าไหร่ครับผม
ค่ะต่อที่สายคุณพิมพ์เลยค่ะคุณพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอถามตัวแพนเอเชียค่ะแพนเอเชียฟู้ดค่ะ
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ F
4.76 บาทค่ะ
4.46 บาทนะคะ
ค่ะ
ราคาหน้ากระดาน3.86 บาทนะคะ
ค่ะจะทำยังไงดีคะ
ค่ะตัวของแพนเอเชียนะคะ PAF ค่ะซื้อไว้ต้นทุนสูงค่ะยังไงต่อดีคะ
ครับติดในราคาที่สูงมากๆนะครับสำหรับ PAF นะครับทีนี้ในแง่ของจังหวะนะครับสิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือมีการลงต่อนะครับในช่วงสั้นแต่ว่าข้อดีของ PAF ในระยะสั้นก็คือ volume อาจจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะนั้นคาดหวังนะครับการ rebound ในช่วงสั้นได้นะครับแต่ว่าการฟื้นขึ้นมาที่ 4 บาทหรือว่า 4.20 ตรงนั้นผมดูเป็นจังหวะของการขายเพื่อตัดขาดทุนน่าจะดีกว่าครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้น rebound ขึ้นมาขายตัดขาดทุนที่4บาท 4 บาท 20 สตางค์
4 บาทถึง 4.20 นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดสำหรับการตัดขาดทุนครับ
ค่ะ ค่ะโอกาสฟื้นขึ้นไปเท่าทุนมีไหมคะช่วงนี้
ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่ามีแรงดีดขึ้นมาจริงๆนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าดูเป็นจังหวะของการขายออกมาดีกว่าครับ
ค่ะมาต่อที่สายสุดท้ายนะคะสายของคุณชนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอยากถามโฮมโปรอะค่ะ
ค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
มีทุนอยู่7.50 บาทค่ะยังถือได้ไหมคะ
ค่ะโฮมโปรต้นทุน 7บาท 50โฮมโปรหน้ากระดาน8บาท65โฮต่อได้ไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับตัวของ Home Pro นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการปรับฐานนะครับในภาพที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับทีนี้ในแง่ของความเสี่ยงนะครับตัวของ Home Pro มีแนวรับนะครับที่อาจจะย่อลงมาทดสอบในรอบนี้ก็คือบริเวณ8.50 บาทนะครับถึง 8.20 ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า 8 บาทไม่น่าจะทำนิวโลใหม่เกิดขึ้นนะครับไม่น่าหลุด 8 บาทเพราะนั้นยังคาดหวังการ rebound ขึ้นมาที่ 9 บาทได้นะครับสำหรับตัวของ Home Pro ซึ่งคิดว่าตรงนั้นถ้ามีการฟื้นกลับขึ้นมาที่ 9 บาทอาจจะดูเป็นจังหวะของการขายเพื่อมารอรับคืนที่ 8.40 น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะมาดูภาพของห้าอันดับหลักทรัพย์กันสักนิดโดยเฉพาะกลุ่มแบงค์นะคะกลุ่มแบงค์รู้สึกว่าจะมาติด top 5 ด้วยนะคะรบกวนคุณธีรศักดิ์กำหนดกลยุทธ์ให้หน่อยค่ะโดยเฉพาะแบงค์ใหญ่ๆค่ะ
ครับสำหรับตัวของ KBank นะครับ วันนี้นะครับเป็นลักษณะของการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบปีนะครับแล้วก็เป็นการทะลุผ่าน 240 นะครับเพราะนั้น คนที่กำลังเก็งกำไรตัวของ KBank อยู่นะครับตอนนี้ถือว่ายังเป็นลักษณะของการเกิดสัญญาณซื้ออยู่นะครับจุดสำหรับการตัดขาดทุนนะครับ KBank นะครับหรือว่าการเก็งกำไรในรอบนี้นะครับผมให้ดูแนวรับที่ 238 นะครับถ้าตัวของ KBank มีการย่อลงมานะครับหลุด 238 อาจจะต้องเป็นจังหวะสำหรับการขายออกไปนะครับแล้วก็ความเสี่ยงจะมีโอกาสย่อลงมาที่ 224 หรือว่า 220 อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขออนุญาตดูตัว TUF ให้ด้วยนะคะราคาเช้าวันนี้ก็ขึ้นมายืนด้วยนะคะ
ครับสำหรับตัวของ TUF นะครับทิศทางเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ยังเป็นหน้าของการขึ้นที่แข็งแรงนะครับเพราะด้วยตัวของวอลุ่มนะครับที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ TUF ตอนนี้เนี่ยยังคิดว่ายังสามารถโฮได้นะครับแล้วก็รอให้มีการเกิดสัญญาณขายก่อนนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยยังขึ้นได้ต่อนะครับก็ยังคิดว่ายังถือได้สำหรับตัวของ TUF ครับ
ค่ะกำหนดกลยุทธ์ย้ำกันอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลุดแนวรับที่ระดับ 1,580 ลงมาเล็กน้อยนะคะติดลบ 1.30 จุดที่ระดับ 1,579.97 จุดค่ะคุณธีรศักดิ์บ่ายนี้ยังไงดีคะ
ครับสำหรับ Set Index นะครับในช่วง 1-2 วันข้างหน้านะครับตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบแนวรับที่ 1,580 ถึง 1,585 อยู่นะครับทีนี้ในแง่ของแนวรับสำคัญในระยะสั้นนะครับให้จับตา 1,575 จุดนะครับถ้า SET Index ทดสอบ 1585 แล้วไม่ผ่านนะครับการหลุด 1,575 ลงไปนะครับความเสี่ยงจะมีโอกาสย่อลงไปทดสอบ 1,550 แล้วก็ 1,540 สำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ค่ะ คือ 1,575 นี่คือถ้าหลุดระหว่างวันแต่ปิดยืนได้นี่ถือว่าหลุดไหมคะ
ถ้ายังไม่หลุดในระหว่างวันนะครับยังถือว่าเป็นสัญญาณที่ยังดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการขึ้นนะครับ
ค่ะ
SET Index มีแนวต้านค่อนข้างเยอะเพราะนั้นการขึ้นของตลาดหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยกรอบค่อนข้างจำกัดครับผม
ค่ะ อาจจะ sideway นะคะ
ใช่ครับ
ยกเว้นอาจจะมีพลังพิเศษบางอย่างมาดัน
ก็ถ้าจังหวะดีหน่อยนะครับก็ยังมีโอกาสทำทดสอบ high เดิมที่เคยทำไว้ที่บริเวณ
ค่ะ
1,600 นะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นจับตาที่ 1,575 เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญ
ใช่ครับ
นะคะ ถ้าหากว่าหลุดก็อาจจะลงไปอีกได้ลึกพอสมควรนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดก็อาจจะ sideway ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่น่าตื่นตระหนกอะไรนะคะ บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนกันให้เหมาะสมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์คุณธีรศักดิ์ได้ในรายการ Stop Loss ช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนอีก1ชั่วโมงอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ